สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชวนชิมนะคะ ชวนชิมชวนกินนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เส้นหมี่นะคะกับคะน้านะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะนี่นะคะ นี่เลยค่ะน่ากินไหมคะนี่นะคะ เราก็มีมีขนมปังนะคะ ขนมปังนี่เราก็จะใส่นมนะคะ เราเด็ดมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ทำเด็ดนมนะคะ นม แล้วก็ขนมปังนะคะ เด็ดเป็นขนมปังมาทั้งนมทั้งขนมปังนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ออกมาทั้งอันหนึ่งนะคะ เราเราไม่ต้องใช้เหล็กตัดนะคะเราก็ใช้มือของเรานี่แหละค่ะ นี่ นี่นะคะ แบ่งเป็นส่วนๆไปนะคะ แบ่งเป็นส่วนนะคะ ตั้งวันนี้กิน กินก๋วยเตี๋ยวราดด้วยนมนะจ๊ะ ราดราดด้วยนมนะคะ นี่ค่ะราดด้วยนมด้วย เห็นไหมคะน่าทานด้วยนะคะ กินแล้วอิ่มท้องเลยนะคะ อันนี้ก็มีมีแค่นี้นะคะเห็นนี่นะคะขนมปังราดนมนะคะ นี่นะคะขนมปังราดนมจ้า นี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันได้เลยนะคะ เอาน้ำไว้ตรงนี้นะคะนมอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เรามีอาหารไม่เยอะนะคะ มีอยู่แค่นี้ละจ้า ซ้อนซ้อนกันไป วันนี้กินให้อิ่มหนำสำราญไปเลยนะคะ เงียบๆกลางคืนค่ะมากินกันได้เลยจ้านี่นี่นี่จ้าจ้า ว้าวว้าว ค่ะกินกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ค่ะเส้นหมี่นะคะนุ่มด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยนะคะ มากินกันได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะยืดยืดไม่ใส่เผ็ดมากนะคะเดี๋ยวใส่เผ็ดพอประมาณนะคะ แต่จืดไปหน่อยเนาะต้องใส่เผ็ดเผ็ด อืม อร่อยค่ะ เติมน้ำปลาไปนิดนึง ทำง่ายๆมี มีเส้นนะคะอยู่ที่บ้านแล้วก็ ใช้เส้นหมี่ ค่ะแล้วก็มีเครื่องปรุงรสนะคะ แล้วก็กินเนื้อไก่เราใช้เนื้อไก่นะคะ อืม อร่อยมากเลยจ้ะ ขนมปังก็น่ากินนะคะบอกให้ นี่นะคะ นี่เนื้อไก่นะคะ วันนี้เราใช้เนื้อไก่ทำ อืม เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงก่อนนะคะ ไม่เผ็ดเลยค่ะ ไม่เผ็ด ก็ต้องใส่พริกป่น อันนี้เราจะใส่พริกป่นเลยนะคะแล้วก็เอาพริกป่นมีโรยไปนะ ให้มันแซ่บๆไปเลยจ้า นี่กินก๋วยเตี๋ยวไม่กินข้าวนะ แซ่บๆไหมเนี่ยเพิ่งดูดูเลยนะคะแซ่บๆมากเลย แซ่บมากมาก อะไรจะอร่อยขนาดนี้นะคะเติม รสชาติไปอีกนิดนึง เส้นเขานุ่มนะคะเส้นหมี่นุ่มนะนุ่มมากเลย นุ่มมากเลยจ้ะ อืม อร่อยอร่อย ซดน้ำซดน้ำ กินแบบง่ายๆไม่ต้องออกไปที่ร้าน ทำกินที่บ้าน มีเส้นมีไก่ มีผักคะน้าหรือผักอะไรก็ได้นะคะใส่ใส่ได้หมด อืม สดชื่นกินและอร่อย ขนมปังใส่นมค่ะ กินน้ำไหมคะ น้ำ น้ำเย็นชื่นใจชื่นใจ มะละกอเหลือนิดนึงนะคะนี่มะละกอนะคะ กินให้อิ่มไปเลยนะคะ เนี่ยผักคะน้านะคะผักคะน้ายอดอ่อน ผักคะน้ายอดอ่อน เส้นเหนียวนุ่มไก่ไก่นุ่มๆเอาช่วงอก ชื่นใจค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะเรามีเอาไว้นะคะบ้านทำได้หลายแบบ จะใส่ไก่ก็ได้ใส่หมูหรือใส่ฮอทดอกก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะชอบกินแบบไหน เนี่ย ผักคะน้ามันอ่อนนะคะกินแล้วก็นุ่มๆกรอบๆ ดูหนังไปด้วยนะเนี่ย ทำคลิปกินไปด้วย อิ่มเลย ถ้วยนี้อิ่มเลยนะคะอืม เส้นไวๆห่อเล็กๆนะคะ เอ้ยไม่เส้นมาม่านะคะ มาม่า เส้นมาม่านะคะเนี่ยเส้นหมี่มาม่านะคะห่อเล็กๆนะคะ ห่อเดียวแล้วเครื่องปรุงของเราเองนะคะ โหอร่อยมาก อร่อยมาก ถึงอกถึงใจเราเลยนะจ๊ะอร่อยอร่อยค่ะ ค่ะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะนี่มากินนี่ขนมปังนะคะ ขนมปังนะคะราดนมนะคะ ราดนมนะคะ อ่า นะคะ ราดนมนะคะก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะนี่นะคะขนมปังราดนมนะคะค่ะขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะมีความสุขในครัวเรือนบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ